สวัสดีครับ ช่วงเทศกาลวันเด็ก อีกที่หนึ่งที่ทางมูลนิธิเราไปจัดกิจกรรมนะครับ ก็คือโรงเรียนวัดอินทร์ที่อยู่ที่อำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีครับ โรงเรียนนี้นักเรียนส่วนใหญ่มีฐานะยากจน และก็นักเรียนบางส่วนเป็นผู้พลัดถิ่นด้วยนะครับ ก็ทางมูลนิธิเราไปจัดกิจกรรมหลากหลายเลย ไม่ว่าจะเป็นการมอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนทั้งหมด 20 คนนะครับ มีการเล่นเกมร่วมกันระหว่างทางทีมงานของมูลนิธิคุณครูและก็นักเรียนด้วยนะครับ มีของขวัญไปมอบให้กับนักเรียนทุกคนเลยนะครับ ประมาณ 150 คนนะครับ ซึ่งก็จะเป็นการจับสลากที่จะรับของขวัญที่แตกต่างกันไปนะครับ ก็น้องๆทุกคนเนี่ยมีความสุขมากๆในช่วงของการจับของขวัญนะครับ เวลาพักเที่ยงเนี่ยเราก็มีอาหารไปเลี้ยงน้องๆนะครับ ซึ่งวันนั้นเนี่ยก็เป็นก๋วยเตี๋ยวแล้วก็เป็นขนมก็ต้องขอบคุณอีกครั้งนะครับสำหรับทางท่านผู้บริจาคใจดีที่ได้ช่วยสนับสนุนของขวัญมาให้กับทางมูลนิธิได้ส่งมอบให้กับน้องๆนักเรียนรวมถึงผู้บริจาคที่สนับสนุนเป็นทุนการศึกษาให้เราส่งมอบให้กับนักเรียนที่โรงเรียนวัดอินทร์ด้วยครับ ขอบคุณมากครับ